สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูมาเที่ยวนะครับ เดินดูบริเวณรอบๆมาซอยนะครับ ลาดพร้าววังหินนะครับ FC เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ นี่นะครับ จะพามาดู บริเวณรอบๆนะครับนะครับฝั่งตรงข้ามนี่นะครับก็คือตลาดนะครับ ตลาดนะครับเป็นลาดพร้าววังหิน 41 นะครับนี่นะครับนี่ก็คือตลาดนะครับ จะพาเที่ยว ชมสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนกลับมาครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับก็เป็นร้าน พามาเดินชมบรรยากาศ นะครับ ก่อนถึงทางเข้าบ้านนะครับผม นะครับ ก็ นี่ผมก็จะเดินกลับบ้านนะครับ เพราะเมื่อสักครู่ผมมาธุระนะครับ ผมเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ตอนนี้นะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ FC นะครับพื้นเปียกนี่นะครับ พื้นเปียก เปียกไปด้วยน้ำนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ FC ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็จะพาเดินเลาะมาดู ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ยนี่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ มีของขายมากมายเลยนะครับ FC ทุกท่าน นะครับผมก็ วันนี้ก็จะพาเดินมาดูนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ นะครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับ ผมนี่ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่ก็มีร้านข้าวแกงด้วยนะครับ มีร้านข้าวแกงด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลูกชิ้นนะครับ มีร้านลูกชิ้นนะครับ นะครับ แล้วก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับ นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับชื่อดังของย่านนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มีร้านพวกร้านอาหารมากมายนะครับร้าน นะครับ ผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆนี่นะครับ ผม FC ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ นี่ ก็มีร้าน ข้าวแกงก็มีนะครับนะใกล้ๆย่านนี้นะครับ ก็มีร้านข้าวแกงมากมายเลยนะครับ นี่ครับ ก็ มีร้านต่างๆ มากมายเลยนะครับนะร้านมากมายเยอะแยะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาอยู่ด้วยกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็มีร้านข้าวแกงด้วยนะครับ นี่นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านที่แวะกันเข้ามาส่งกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่ครับก็คลิปนี้ เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ ทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ